สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาชมนะครับ มาชมการรีวิวชุดเทอร์โบนะครับผมจากค่ายอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ก็มาเข้ารายละเอียดของคันนี้เลยนะครับผม คันนี้จะเป็นสเปคเทอร์โบงานหนักเหมือนกันนะครับผม 20,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วแต่ระยะทางใกล้ๆนะครับผมราคาไม่นิ่งนะครับผม แต่คันนี้ลูกค้าขอพิเศษกว่าคันอื่นหน่อยก็คือไม่ขอเสียงดัง นะครับผมเงียบเท่าที่เงียบได้นะครับเสียงหอนก็ไม่เอานะครับผมแต่ก็เน้นแรงเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนเรื่องความแรงนะครับผมมองว่ามันอาจจะถอยลงอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมถอยลงอีกประมาณ 10% นะครับเพราะว่า เวลาเรากึงโข่งนะครับเราต้องกึงให้มันห่างๆช่องลมใหญ่ๆนะครับผมเสียงจะไม่ดังแต่ถ้าเป็นสเต็ป ที่ผมทำทั่วไปเสียงดังๆนั้นก็จะกึงชิดๆนะครับผมเพื่อให้ใบเทอร์โบรับลม ได้เต็ม 100% นะครับผม แต่ถ้าคนไม่ซีเรียสอะไรมากมายก็ แรงนะครับผม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะแรงแบบไหนนะครับผมเผื่อเป็นการตัดสินใจนะครับผม เพราะว่าบางคนไม่เอาหอนนะครับไม่เอาหอน ไม่เอาหอนไม่เอาดังมากนะครับผมก็ได้อารมณ์เทอร์โบอยู่นะ เนี่ย ตั้งยืนอยู่ไกลๆนี่ครับผม ก็เป็นสเต็ปงานหนักนะครับผม เสียงก็ดุๆนะครับผมเห็นไหม นี่ได้อารมณ์ของเทอร์โบใหญ่ดีนะครับคันนี้แต่ก่อนลูกค้าเคยติดตั้งเทอร์โบแล้วนะครับผม ใช้ได้ไม่นานก็พังนะครับผม ก็ได้มา ใช้บริการนะครับผมให้ช่างบิ๊กมารับใช้นะครับผมติดตั้งชุดเทอร์โบแพงหน่อยแต่ก็จบนะครับผม ก็เมื่อกี้มาจากสังขะนะครับผมมาจากสังขะก็เป็นรุ่น M70 เหมือนกันนะครับผม คันนั้นก็2 ไฮได้สบายๆนะครับงานไถงานดัน2 ไฮได้นะครับผม บางคันก็ยอมรับว่าแรงจริงๆนะครับผมบางคันก็อาจจะ drop ลงบ้างตามอายุการใช้งานและหลายๆอย่างคันนี้ที่ช่างดูก็มีกองน้ำมันนะกองดักน้ำที่ดำๆหน่อย นะครับ หรือว่าลูกค้าเติม B10 หรือเปล่านะครับเพราะว่า B10 เนี่ยช่างเคยไปไล่รถนะครับ ไล่ยังไงก็ไล่ไม่จบนะครับไล่ไม่ลงนะมันไล่ยากนะครับ B10 ไม่เหมือน B7 น้ำมันที่ คุณภาพโอเคหน่อย ก็ไม่ได้เป็นดินหนืดดิน เหนียวอะไรมากมายนะครับผม ระบบยกหางน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า รู้สึกเหนื่อยๆหรือว่าน้ำมันไฮดรอลิก หมดอายุ ก็เรื่องเสียงประมาณนี้นะครับผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูงานดันบ้าง ก็ไถทั่วไป2ไฮครับผมสบายๆดัน2ไฮก็ดันได้นะครับผมยกเว้นเหนื่อยๆจริงๆก็ไฮ1นะครับผม นี่ครับผมผลของการไถ2ไฮนะครับผม ขี้ไถสาดไปกี่ร่อง1 2 3 4 5สาดไป5ร่องเลยนะครับผม2ไฮ ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่เราจะวิ่งนะครับ ถ้าอยากสวยๆก็วิ่งยอมๆไปนะครับผมไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะนะครับผม ประคองคันเร่งไปเพราะว่ารถ มันก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว ครับ2ไฮนะครับ มาดูงานดันนะครับผมอันนี้เกียร์2ไฮนะครับผม ไม่รู้จะไปไหวไหม พอได้อยู่นะ2ไฮ อันนี้ไฮ1นะครับ ไฮ1หรอ ถ้าเป็น2ไฮก็ต้องเป็นเจ้าของรถนะครับผมเลี้ยงฐานเก่งๆหน่อยนะครับผม นี้เราลอง1ไฮนะครับ เสียงเหมือนรถคลัตช์หมดเลย ลองไล่ดินไกลๆดูหน่อย2ไฮ 2ไฮนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจงานของช่างบิ๊กนะครับผม ก็ติดต่อมาได้นะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ส่วนเรื่องน้ำมันจะกินหรือไม่กินก็อยู่ที่เท้าเรานะครับผม และก็หน้างานนะครับผมกำลังรถได้เยอะก็อาจจะกินไปกว่าเดิมนะครับ 5% กำลังรถมาเยอะก็กินไปอีกนิดหน่อยนะครับผม อีก 5% นะครับผม แต่การขับก็จะขับสนุกกว่านะครับผม ก็ส่งงานนะครับผมเป็น M7040 นะครับผมนี่ครับก็จัดส่งให้หล่อๆนะครับผมส่วนคอตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผม รับแรงรับน้ำหนักได้ใช้งานนานๆได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหา งานด้านในก็เก็บให้สวยๆนะครับผมด้านในมันเข้าไม่ได้แล้ว <laughs> ครับผมถ้ามั่นใจช่างบิ๊กทำให้จบแน่นอนนะครับผม ไม่จบไม่ได้นะครับผมถ้าไม่จบช่างก็ต้องตามมาแก้งานเหมือนเดิมนะครับผม ไม่เน้นเสียงดังนะครับผม ก็เงียบได้เท่าที่เงียบนะครับผม โอเคครับผมส่งงานครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบครับผม วันนี้ก็ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม